สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับผมนะครับวันนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับนะพระพ่องัวบามันสาวสองโตครับพี่น้องครับนะโค้งสร้างร่างกายดีเหลือเกินนะหนังหนาหนาย่นย่นพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับนะฮะมื้อนี้ได้มาร์กโตครับไอ้มื้อนี้
ได้มาสองตัวครับ
แอพี่น้องครับนะ
สองตัว
บนโค้งสร้างร่างกายดีเหลือเกินนะครับแพ็คคูเลย
ครับ แพ็คคู
ที่เด็ดเลยครับแบบนี้นะครับ
เปิด
ไอ้ตัวแรกนี่เป็นลูกตัวไหนครับนี่
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งทั้งคู่ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ทั้งคู่
แม่นครับมีใบมีหลอดครบ
โอ้พี่น้องครับหนังหนาหนาย่นย่นครับพี่น้องครับนะฮะหนังนี่ปานผ่าม่านครับพี่น้องครับนะฮะนี่คือลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับนะ
หนังข้อ
แองพี่น้องครับนะถึงคู่เลยป่ะครับ
แมนสามหนึ่งทั้งคู่
ปานฝาแฝดเลยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่เปิดราคาไปหลายไหนครับนี่
ผมเปิดไปคู่นี่สองแสนเอ็ดครับ
คู่นี้สองแสนเอ็ด
แมนครับ
พี่น้องนี่นะครับนะหนังหนาหนาย่นย่นนะครับนะฮะ
แยกก็ได้
ปานฝาแฝดเลยครับไอ้อายุอายุเยอะเดือนแล้วครับตั้งปีแล้วตั้งตัวนี้
ตัวนี้สิบสองเดือน
ตัวนี้
สิบสองเดือนครับปีหนึ่งตัวนั้นสิบสิบห้าเดือนครับ
สิบ ปีนึงบ่ ตัวนั้นสิบห้าเป็นเป็นพีครับตัวนี้เป็นพีครับนะฮะ
แมนครับ
นี่เลยที่เด็ดนะครับนะฮะ เบิ้งครับพี่น้องครับหนังหนาซ่าใหญ่ทั้งคู่ครับนะฮะ นี่ พี่นะครับนะ เบิ้งหลังครับพี่น้องครับนะฮะ โครงสร้างร่างกายดีขนาดเลย
ครับ
อาจจะเกิดใครสนใจมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หกหกหนึ่ง
ครับ
สองแปดเจ็ดห้าครับ
อีกเท่านึงครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หกหกหนึ่ง
ครับ
สองแปดเจ็ดห้า
ไอ้มาใส่ครับผม
ห้อยปีสุวรรณภูมิครับ
หมอมาจากรอยเอ็ดสุวรรณภูมิเนาะ
แม่นครับ
แหมพี่น้องครับผู้ใดสนใจโทรหาเด้อโครงสร้างร่างกายดีเหลือเกินครับโอเคพี่สวัสดีครับ
มาจากร้อยเอ็ด ครับ ขอบคุณครับ